ชิบหายแล้ว
อันนี้รสอะไรคะน้าโอ
โคตรเผ็ดเลย เฮ้ย ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
น้องๆคะ เหนื่อยมากวิ่งมา คือ บอกน้าโอว่าแยกกันตรงหน้าห้องน้ำใช่ไหมคะห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำผู้ชายพี่วิกวิ่งเข้าห้องน้ำหญิงน้าโอเข้าห้องน้ำชายใช่ไหมพอเข้าประตูไปแป๊บเดียวพี่วิกก็วิ่งออกมาแล้วมันขึ้นมาจากชั้นหนึ่งอะน้าโออยู่ชั้นหนึ่งอะพี่วิกลงมาชั้นข้างล่างชั้นใต้ดินเพื่อจะมาท็อปเพื่อจะมาซื้อวาซาบินะคะ เหนื่อยอะ วิ่งอย่างเร็วเลยอะค่ะ ได้แล้วไปจ่ายตังค์กัน เหนื่อยมากอะเดี๋ยวต้องวิ่งกลับไปที่เดิมแล้วต้องแอ๊บเนียนว่าเพิ่งออกมาจากห้องน้ำด้วยนะเพื่อไม่ให้น้าโอสงสัยอะ
เส้นเลยอ่ะสวัสดีครับถึงวันการ
ไม่ต้องใส่ถุงค่ะ ได้
อันแรกชาเขียว
น้าโอพี่วิกยังไม่ดีขอพี่เรียงใหม่แป๊บนึงได้ไหม
ได้วิธีจะหยิบอันไหนก่อนก็ได้ไง แล้วก็เรียงใหม่
โอเคอะ แต่น้าโอต้องปิดสองปิดอันนี้ปะ
ทำไมอะครับ
ก็เดี๋ยวน้าโอจะเห็นไงน้าโอหน้าใหญ่กว่าพี่วิกไง
น้าโอไม่เคยเลี้ยงใครนะหน้าใหญ่อะไร
น้าโอต้องหลับตาด้วยนะคะ
น้าโอเหมือนคนขี้โกงอะครับ
ให้พี่วิกพูดจริงๆปะ
ไม่เป็นไรถนอมน้ำใจกันไว้ดีกว่า
ความจริงเราพูดความจริงก็ได้มั้ง
พร้อมยังอะ
ยังขอเรียงก่อนเดี๋ยวน้องๆจะได้เห็นไงคะขอเรียงก่อนนะ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่อะไรหรอกหิวนะ เฮ้ยหอมอะมะพร้าวมะพร้าว
ยังน้าโอยัง
คาราเมล เฮ้ยกลิ่นมันขึ้นมากเลยอะ
จริงเหรอ
จริงจริงจริงหรือว่ากลิ่นในของที่ซื้อมากินเนี่ย
กินอย่างอื่นเปล่า เอานะคะรสแรกนะคะ
ครับคือเองว่าขับหรือว่าไงเดี๋ยว
ให้พี่ถือให้ไหม
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวโอเก็บกับคำใหญ่ไงถือเองไงอันแรกนะคะ
อ๋อเหรอ
คำใหญ่มากโอ
ใหญ่อยู่เยอะ
อันแรกคืออะไรคะ
คาราเมลครับ กลิ่นพุ่งเข้ามาถึงหน้าครับ
นั่นไง พุ่งขึ้นถึงหน้าเลยเหรอคะ
ครับ
อันที่สองนะคะ คืออะไรคะ
มะพร้าวครับ
ชัวร์ไหมคะ
ตอนเด็กๆอยู่โรงงานมะพร้าว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะ ประกาศยาว
5 4 3 2
อันต่อมานะคะที่3นะคะ
903
อร่อยไหมอร่อยไหม
ราสเบอร์รี่
raspberry สำเนียง accent เป๊ะมากใช่ไหมคะ
ราสเบอร์รี่
raspberry อันต่อมาเลยนะคะอันที่4นะคะดูจะถูก กลิ่นอย่างนี้
บลูเบอร์รี่
blueberry
ทำไมเราเก่งอย่างนี้เนี่ย
ไม่หนอมั่นใจในตัวเองมาก คิดแล้วจะถูก อันต่อมาค่ะที่5ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
ชาเขียว
ชาเขียว
green tea
green tea อันต่อมาค่ะ
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
รสอะไรคะน้อง
โคตรเผ็ดเลย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ทุย
อันนี้รสอะไรคะน้องโอ
วาซาบิ
ไม่มีค่ะมาการองไม่มีรสวาซาบิค่ะน้องโอ
ทุย <laughs> หมดแล้วยัง
หมดแล้ว เย
ทุย้
อร่อยไหม
พี่เป็นคนชั่ว
ขึ้นไหมขึ้นไหม รอบนี้ขึ้นเพราะใช้วาซาบิสดน้องๆ คราวที่แล้วใช้วาซาบิผงมันไม่ขึ้นไง
พี่วิ่งเป็นคนชั่ว
น้องน้ำตาซึมอ่ะน้อง
น้ำตาไหลในความพยายามมาก ขับรถมาห้างด้วยกัน ไม่มีวาซาบิ
ใช่ จะบอกว่าความจริงแล้วนะคะมีวาซาบิอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางแต่ว่าวาซาบิอันที่แล้วอะค่ะที่น้องๆถ้าเคยน้องๆเคยดูในที่พี่ใส่ในไอศครีมอะค่ะ มันเป็นวาซาบิผงซึ่งเคยเอาใส่แล้วน้องๆบอกว่ามันไม่ขึ้นแต่ว่ามันร้อนท้องมันมีปฏิกิริยาทีหลังตอนที่พี่ไปเข้าห้องน้ำอะค่ะ
น้ำลายย้อยเลยอะ
แล้วก็บอกน้าโอว่าจะไปเข้าห้องน้ำแต่ไม่ได้เข้าเดินเข้าห้องน้ำแล้วแล้วพอน้าโอเข้าห้องน้ำพี่วิกก็รีบวิ่งออกมา แล้วก็วิ่งลงไปซื้อวาซาบิข้างล่างแล้วก็วิ่งขึ้นมาแล้วเดินอ้อมหนึ่งรอบเพื่อที่ว่าจะได้เนียนว่าออกมาจากห้องน้ำใหม่ แล้วก็เดินไปถามน้าโอว่าน้าโอรอนานไหมคะพี่วิกท้องเสีย
ประทับใจมาก
<laughs>
โดนหลอกอะฮะ
พยายามสูงไหม
มาก ไม่รู้สึกเลยรู้ไหมคบไม่ได้เนี่ย
คือความจริงใส่ไปเยอะกว่านี้นะแต่น้าโอกัดไปนิดเดียวไงก็ไม่นิดนะก็กัดไปเยอะน้องๆดูดิ เห็นปะ แล้ววาซาบิอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลยนะโอ
แล้วเราตอบว่าชาเขียวจากไหนเนี่ย
แล้วก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวมาการองนะคะ ซึ่งมันเป็นมาการองที่อร่อยมากใช่ไหมคะน้าโอ
ครับ
เดี๋ยวเผลอๆนะคะ ถ้าวางไว้แบบนี้นะคะ ก็จะมีคนหยิบไปชิมอีก
จริงๆประทับใจพี่มากเลยพี่
พี่ไม่ควรมีความพยายามใช่ไหมคะน้าโอ
ใช่ครับทำความพยายามในการทำ นั่นแหละครับ
พยายามในการแกล้งพยายามในการสร้างสีสันให้คลิปเราพยายามนำความสุขและเสียงหัวเราะมาสู่น้องๆใช่ไหมคะ
อันนี้โดนอันนี้โดนอันนี้ยอมรับเลยว่าโดนเต็มเต็มเลยแบบ
งั้นวันนี้นะคะก็ลาไปแล้วเท่านี้นะคะใครมีทีเด็ดอะไรนะคะก็คอมเมนต์บอกข้างใต้ได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กระทืบไลค์ให้พี่วิกเยอะๆนะคะแล้วก็กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่งูพิษด้วยนะครับผม
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ถ้าชอบน้าโอกับพี่งูพิษก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับผม